เขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เท่าแต่สายว่าเห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเที่ยวไปทางทิ้งชาก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจหลายเด้สันว่ายังเสนังแฟนบ่รอหากบ่เห็นผัดมาพออายมารอให้น้อยข้างเอง เฮ้เฮ้ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างดิ่งดิ่งอะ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 ดิ่งดิ่ง ตกตะลึงไอ้นี่คู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วก็เลยแซวให้บ่เศร้าเดี๋ยวใจเราเขามีคนอื่นต้องมายืนอยู่ข้างยิ่งถึงตกตะลึงน้องมาที่เกิดสัญญาณเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย เฮ้ เตรียมตัวเล็กหนึ่งนะจ๊ะ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เท่าจะสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องแต่ยังตามหาเที่ยวไปทั้งทิ้งชาก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจหลายเด้สันว่ายังเสนังแฟนบ่รอหากบ่เห็นผัดมาพออายมารอให้น้อยข้าง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างดิ่งดิ่งอะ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 ดิ่งดิ่ง ตกตะลึงไอ้นี่คู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วก็เลยแซวให้ว่าเจ้าเห็นใจเราเขามาเป็นคู่น้องมายืนอยู่ข้างยิ่งถึงตกตะลึงน้องมาที่เกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย ขอบคุณค่ะ
เอา ไปที่ได้ถึงแล้วสิพาไปเป่าแค้น เด้อ เสียงแค้นอายมา เสียงแค้นอายเป่าแค้นลายเด้อว่าลำลองยาวนั่นจากแต่เด้อว่าใจผู้เบา นั่นจากแต่เด้อว่าใจผู้เบาเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษาแคนเฮ้ แน่นั่นนั่นต่อยสาวเอ้ยมาคอยบ่ ต่อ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 ย มาคอยอย่าได้มักผู้ใด เตรและและเตร หาแท้แท้บ่เคยเปลี่ยนใจ ใจแลและแท้อายออกลายว่าเจ้าหลายถึงตายกะสังนักคนโก คนโกละโทโทฟังแน่อย่าว่าแต่โอ้โหละรับใจของคนดังจนจนละเวียนบนมาเก่าเอาเมื่อพวกเต้าละแกนเจ้าเข้ามาหยอดไปว่าลาให้นางเอิญหยอดหยอดไปว่าลาให้นางเอิญมาอย่าเป็นเฉยให้มึงแม่ก็ดีอยากเต้มาสอนนอนเฮียงเจ้าแต่น้องอยากที่ตอนนั้นใจต้องบักตุกตักอยากบักเทไทยแค่เป้มีผู้มามาสมัครหัวใจและไปน้องนางรอมีเจ้าของของใจเจ้าและบอกให้ตั้งแต่เก่าและแต่เมื่อแต่สาวเป็นจุมจี หากเจ้านี่บอกมีผู้ชายชมอยากบักพบดีข้าบ่หักนางทางอายทางอายผู้ทางอายทางอายผู้ทางอาย เสียงแค่อายเสียงโต เสียงแค่อายเป่าเป็นลายและเดือมาลำลองยาวหลังจากและเดือว่าใจผู้เบา หลังจากและเดือว่าใจผู้เบาเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษาแขกต่อยตัวนั้นตัวนั้นต่อยตัวนั้นต่อยตัวนั้นตัวนั้นต่อยตัวนั้น
เสียแรงที่น้องที่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ่านหัวหมอนกอดข้างไว้เฉยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา พี่คงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบแค่เลี้ยงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือทำหัวใจคอยนางโศกเศร้าโศกา บุญต่ำละน้อยวาสนา บุญต่ำละน้อยวาสนา มันเจ็บอุราไปรักเขาข้างเดียว เลี้ยวเบิ่งหลังโจได้แว
เชิญเจ้าหน้าที่ก่อนครับเชิญเจ้าหน้าที่ดูแลให้ด้วยบรรยากาศกำลังดีครับ ขอความกรุณานะครับขอความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ด้วย
อำนวยความสะดวกเอาปีขนาดเลยเอาปีไหน
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวขอเวลาเจ้าหน้าที่แป๊บเดียว เนี่ยวันนี้เขามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับผมวันนี้สุดยอดมากขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วยขอบคุณครับครับผมขอบคุณทุกท่านที่มาดูแลครับความม่วนซื่นความสนุกสนานครับของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับคืนนี้เอาเหตุการณ์ปกติแล้วครับอาจารย์ครับทางเจ้าหน้าที่เพิ่นควบคุมได้เรียบร้อยแล้วครับขอนแก่นมีแต่สนุกสนาน ครับผม เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่มาสั่งอีกทีหนึ่งครับรู้สึกว่า ยังไม่สงบพอ ขอเวลาพี่น้องสักหน่อยหนึ่งเด้อ ที่จริงแล้วเราไม่อยากให้มัน
เดี๋ยวเงียบก่อนครับพ่อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แจ้งครับ
บรรยากาศ โอเค ฮัลโหล พี่น้องสิเบิ้งต่อมั้งครับ ผู้ใดเบิ้งต่อนั่งลง นั่งลงครับผู้ใดเบิ้งต่อนั่งลง นะครับ อีหลีเราก็ไม่อยากให้เพิ่นเศร้าดอก แต่ว่าคันมันเป็นปัญหาก็สิให้เศร้า และผู้ที่ก่อเรื่องมือนี้ ให้มาเสียมารับซอยกันดีมั้งครับ เงินอยู่ดอก นะครับ เสียเพิ่นสีได้มาสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้รักษาความสงบพระเจ้ากระเบิ้งมาสั่น ได้กระบอกเนี่ย เอาให้สิเบิ้งนั่งลงอีกนู่นครับนั่งลง คันนั่งลงหน่อยก็ยืนสิเลิก พอหลวงพ่อบอกเมื่อแล้วว่าให้เลิก นะครับ บ่เลิกที่ไหนบอกยากก็ได้ ท่านกำนันก็บอกว่าให้เลิก นะครับท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ว่าเสียเลิก เล่นต่อมาครับ เอาให้เล่นต่อตัวมือ เอาขอบคุณครับเบิ้งซอยกันบุญบ้านเฮาเนาะครับเนาะ กันเกิดเลี้ยงอีกปิดเลยเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ ขอความร่วมมือครับผมจากนี้สนุกสนานกันเด้อพี่น้องเด้อครับมวลกันสอดแจงจางปังจะอำลาผ้าจากกัน